สาวน้อยโรสในคืนวันแต่งงานถอดเสื้อผ้าของเธอ หลังจากทำความสะอาดอย่างพิถีพิถัน โดยคนใช้แล้วไปนอนกับเจ้าชาย แต่ที่ข้างเตียงเหล่าขุนนางมารวมตัวกัน รอตรวจว่าเจ้าสาวยังบริสุทธิ์อยู่หรือไม่ สุดท้ายส่งเสียงอายอย่างเจ็บปวดไปยังผู้ชาย เมื่อได้ยินคนใช้หยิบริบบิ้นผ้าไหมสีขาวบนเตียงออกมา เธอถือริบบิ้นผ้าไหมที่มีคราบสีแดงติดอยู่ แล้วไปรายงานพระราชบิดาของอภิเษกอะไรนะเราไม่ได้ยินอะไรเลย เสียงเบามากแต่มีรอยแดง พวกเขาทำงานได้สำเร็จเจ้าสาวก็ขาวเหมือนหิมะ โรสมีภูมิหลังของชนชั้นสูงเป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น รัชทายาทที่ร่ำรวยที่สุดของราชวงศ์ในรัชสมัยของพระเจ้าชาที่ 9 แห่งฝรั่งเศส ความงามอันยิ่งใหญ่ของเธอเป็นที่รู้จักทั้งไกลและใกล้ เธอมีคนรักสมัยเด็กของชายงามแห่งขุนนางของกิวส์ ขุนนางตั้งแต่เด็กโตมารักกันอย่างเร่าร้อน แต่พ่อของโรสต้องการได้รับการเลื่อนตำแหน่ง เสริมสร้างฐานะของตระกูลในราชวงศ์ใช้ที่ดินติดกัน 20 แปลงเป็นเงื่อนไข มั่นกับเจ้าชายมงปองซิเย่ไม่เคยพบ แม้ว่าโรสจะต่อต้านเผด็จการของบิดาอย่างรุนแรง แต่พ่อบอกว่าถ้าเธอไม่เห็นด้วย จะพาไปวัดทันที แม่หยุดสามี แนะนำลูกสาวตลอดทาง เธอบอกว่ารักคือสิ่งที่เกลียดที่สุด แต่เมื่อคุณมองโลกภายนอกที่น่าดึงดูดยิ่งขึ้น คุณจะลืมปัญหาเดิมไปเลย โรสเห็นทัศนคติของพ่อแม่และเชื่อฟัง ดึกดื่นเธอไปที่ปราสาทที่เธอพักอยู่ชั่วคราวเมื่อสนุกสนาน ไปที่เตียงของกิวส์เพื่อบอกเขาทุกอย่าง บอกพวกเราสองคนให้หยุดที่นี่และหยุดรบกวนชีวิตของกันและกัน แม้ว่ากิวส์จะยึดติดกับโรสแต่เธอก็ต้องการมอบทุกอย่างให้กับเธอ แต่โรสผลักกิวส์อย่างสุดซึ้ง บอกว่าตกลงที่จะแต่งงานครั้งนี้ งานแต่งงานจัดขึ้นที่โบสถ์ เมอร์เคอร์คนแปลกหน้าจากที่นี่สู่ครอบครัว แต่ไม่กี่วันหลังจากงานแต่งงานเจ้าชายมังเพนเซียเพิ่งถูกเรียกโดยชาร์ลส์ 9 พวกเขาต่อสู้เคียงข้างกับยูเกนอส ทั้งประเทศตกอยู่ในความโกลาหล ก่อนจากไปเพื่อไม่ให้ภรรยาของเขาถูกทำร้าย มงปองซิเยจัดให้ท่านเขาชาบันนำโรส ไปที่ปราสาทโบราณที่อยู่ห่างไกลเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย หวังว่าอาจารย์จะดูแลคุณเป็นอย่างดีครับ แชเบิลสามารถอุทิศให้การเลี้ยงดูโรสได้ เพื่อให้เธอกลายเป็นภรรยาที่แท้จริงในภายหลัง สามารถเข้าร่วมกิจกรรมทุกประเภทภายในและภายนอกซัพพลาย เอลชบันเคยเป็นนักรบที่เก่งมาก่อน เขาเคยสั่งกองทัพมานับพันให้ต่อสู้ในระยะไกล แต่ครั้งหนึ่งเมื่อต้องรับมือกับเศษเสี้ยวของท่าสงคราม เขาฆ่าแม่ที่ปกป้องลูกของเธอ ก็สำนึกผิดตลอด เขาทิ้งอาวุธเบื่อหน่ายกับสงคราม การออกจากสนามรบถือเป็นผู้ทิ้งร้าง ต่อมาเจ้าชายมงปองซิเยรับพระองค์ หลังจากที่เจ้าชายออกจากบ้านเพื่อไปที่สนามรบ แชเบิลสอนให้โรสเรียนอักษรละติน ตอนเย็นให้เธอรู้กลุ่มดาว ให้เธอและควีนแคเรนมีหัวข้อสนทนาในวัง เพราะราชวงศ์เชื่อว่ากลุ่มดาวจะมีอิทธิพลต่อโชคชะตา เขาพาโรสไปที่ภูเขาเพื่อขุดขึ้นฉายป่าเพื่อรักษาอาการบวมเป็นน้ำเหลือง โรสกล่าวว่าเจ้าชายเป็นยาของเธอ ก่อนหน้านี้เธอคิดว่าเธอไม่สามารถลืมกิวส์ ได้ แต่หลังจากได้เจ้าชายแล้วเธอก็ค่อยๆฟื้น ยังตระหนักดีว่าตอนนั้นมันเป็นแค่การกระทำแบบเด็กๆ กิวส์หล่อมากก้าวร้าวเกินไป หัวใจของเขายังอยู่ในสนามรบเสมอ ตอนนี้เธอหายไปจากเขาแล้ว สงครามที่ไม่หยุดนิ่ง มงปองซิเย่ผู้กล้าหาญและกิสพบกัน เมื่อกิวส์ถามมังเพนเซียเกี่ยวกับโรส เจ้าชายรู้สึกว่ากิวส์ยังคิดถึงโรส มันน่าหงุดหงิดมาก โรสและคอนเชเบิลเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่วันนั้นเชเบิลบอกโรสว่านักเรียนต้องให้พื้นที่ครู ไม่สามารถเข้าใกล้เกินไป สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากเกินไป เมื่อโรสถามว่าทำไม แชเบิลบอกทันทีว่าตกหลุมรักเธอ แต่โรสบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเหนื่อยเกินกว่าจะทำงาน แล้วไม่ต้องพูดถึงหัวข้อนี้อีกต่อไป คราวนี้พ่อค้าไปธุระมาที่หน้าปราสาท หลายคนมาซื้อของใช้ในชีวิตประจำวันทุกชนิด พ่อค้าก็เริ่มซื้อขายเมลอนกับทุกคน นายพลแชเบิลมีชื่อเสียงอย่างมากในสงคราม วิ่งหนีไปต่อหน้าพี่ชายของกษัตริย์ดู แองกรูแม่ทัพที่โด่งดังที่สุดคือดูกิวส์ไม่มีใครสู้เขาได้ เขาไม่รู้ว่าแชเบิลเพิ่งซื้อหนังสือพิมพ์มาที่บ้านคุณ แชเบิลยังแซวโรส อดีตคนรักของเธอชนะทุกแมตช์โรสบอกเหมือนไม่ได้รักผิดคนมาก่อน แต่ทำไมต้องทำสงครามกับพวกนอกรีต สงครามประจำปีทำให้โรสสับสนอย่างมาก ตอนนี้บุรุษไปรษณีย์นำซองจดหมายมา เจ้าชายมงเป็นเซียบอกให้ชาบานรีบไปที่สนามรบเพื่อตามหาเขา ดังนั้นสงครามกำลังจะสิ้นสุดลง เจ้าชายมอนเพนเซียนำชาเบิลไปที่เต็นท์ของพี่ชายของกษัตริย์ ตามที่ดุกออฟแองกรูพูดแทนคุณ ดุกแองกรูกำลังเรียนภาษาโปแลนด์ เขาบอกว่าแม่ของเขาคือราชินีแคทเธอรีน หวังว่าเขาจะได้เข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งโปแลนด์เพื่อให้สามารถนั่งบัลลังก์ได้ พวกเขาต้องการให้ผมแต่งงาน ราชินีคนใหม่ของคริสตจักรที่มีอายุมากกว่าฉัน 20 ปี ราชินีคนนี้คือคนที่ฉันพูดถึง พระราชินีเอลิซาเบธที่ 1 ในภาพยนตร์เรื่องอลิซาเบธ ณ จุดนี้กิวส์มารายงานฮิวเกนอสที่ร้องขอการหยุดยิง เราชนะ ดูคันครุกล่าวกับพรินซ์ มอนเพนซีอาขอบคุณกิวส์ผู้ไร้พ่ายคนนี้ด้วย อังครูเห็นชบาบอกว่า ผมเชื่อว่าคุณเคยเป็นนักรบที่กล้าหาญ ในที่สุดความเข้าใจผิดของพวกเขาก็กระจ่างขึ้น หลังจากสงครามสิ้นสุดลงในที่สุดพรินซ์มอนเพนซีอาก็เสด็จกลับบ้านสำหรับคู่บ่าวสาวที่แยกกันอยู่2-3 วัน พวกเขายังดูเขินอายและยังไม่เข้าใจกัน เจ้าชายไม่คุ้นเคยกับการสูญเสียความสงบในทันใด เขาไปที่แชเบิลและถามว่ารสนิสัยเป็นอย่างไร แชเบิลกล่าวว่าเธอฉลาดมีพรสวรรค์และมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเรียนรู้ เจ้าชายถือบทกวีบนโต๊ะและฮัมเพลง ชาบันบอกเขาว่านี่คืองานของเจ้าหญิงโรส วันรุ่งขึ้นพวกเขาได้รับจดหมาย พ่อบอกให้พวกเขาไปปารีส มอนเพนเซียกล่าวว่าเขาต้องการอยู่ที่นี่อีก2-3 วัน ในตอนบ่ายโรสและสาวใช้พายเรือในทะเลสาบ ณ จุดนี้ดูแคนครูและกิวส์เห็นพวกเขา ดูแคนครูถูกดึงดูดให้แต่งงานกับเมรีบนเรือเพียงแค่มอง เขาส่งคนไปบอกว่าโรสต้องการนั่งเรือข้ามแม่น้ำ โรสสังเกตว่ากิวส์ยังหล่อเหมือนเดิม แต่ในขณะนี้ดูแคนครูเหยียบเรือหลังจากจูบมือเธอแล้วก็นั่งจ้องไปบนเรือ ไม่สามารถละสายตาจากโรสได้แม้แต่วินาทีเดียว ในพริบตาเขาตกหลุมรัก โรสหญิงสาวที่ถอดกระโปรงของเธอถูกคนใช้ทำความสะอาด พาไปที่เตียงของเจ้าชาย หลังจากเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เธอได้รับการยืนยันโดยเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ยังมีตราประทับ โรสจากชนชั้นสูงเป็นหนึ่งในทายาทที่ร่ำรวยที่สุดในรัชสมัยของกิงชาส 9 เธอมีคนรักในวัยเด็ก ในเวลาเดียวกันชายผู้สูงศักดิ์คือกิวส์ แต่พ่อของโรสอย่าทำให้ตำแหน่งของเขาแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งคู่หมั้นของเธอกับชายที่เธอไม่เคยพบมาก่อนเจ้าชายมงเป็นซิเย ไม่นานหลังจากงานแต่งงานเจ้าชายถูกส่งไปยังสนามรบโดยกษัตริย์ ก่อนจากไปเจ้าชายนัดชาบานให้แต่งงาน ไปที่ปราสาทโบราณที่อยู่ห่างไกลเพื่อหลีกเลี่ยงสงคราม แต่ใครจะไปรู้ระหว่างสัมผัสชาบันตกหลุมรัก โรสเมื่อสิ้นสุดสงครามกองทัพก็ล่าถอย น้องชายของกษัตริย์คือดู แองครูหลงเสน่ห์ความงามของโรสที่เดินบนทะเลสาบเขาตกหลุมรักโรสทันทีที่เห็นแต่โรสมองแต่กิวสอดีตแฟนสาวของเธอสำหรับเรื่องราวของกิวส and โรสอังครูก็รู้นิดหน่อยพรินซ์มอนเพนซีอามารับพวกเขาเตรียมอาหารเย็นให้พร้อมกิวสพูดเกี่ยวกับสงครามเขาจงใจถามเขาชาบันว่าเขาคิดอย่างไรกับอัครสาวกคนใหม่แชบันบอกว่าผมแค่กลัวที่จะได้ยินเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดดังนั้นผมจึงหนีจากสงครามดูแคนครูกล่าวว่าเขาเป็นคนมีเหตุผลซึ่งกิวส์เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวเขามักจะทำงานด้วยความรู้สึกแองครูไม่สนใจคนอื่นและชมเชยโรสพวกเราเป็นทหารที่หยาบคายครั้งแรกที่เห็นความงามที่แท้จริงหลังอาหารเย็นทุกคนผลัดกันพักผ่อนมอนเพนเซียดึงมือโรสและโทษว่าเธอเป็นผู้นำ กิวส์ตั้งใจนำผิดทางมายังสถานที่แห่งนี้และบอกว่ากิวส์ต้องการไปเยี่ยมเธอบนโต๊ะอาหารเย็นทุกคนยกย่องคุณคุณต้องพอใจใช่ไหมเธอเห็นเขาเธอก็หัวเราะ
Caresser du regard. Oui, madame.
นางไม่รู้หรือว่าสามีของเธอก็นั่งอยู่ตรงนั้นด้วย
Cette table était près de vous.
เจ้าชายพูดต่อว่าข้าหวังดีนางยิ้มให้ฉันได้แต่ไม่ใช่ กิวส์เขาเตะประตูออกไปด้วยความโกรธใครจะรู้ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นเขาแองครูลากไปตามปารีสเขาอยากจะบอกลาภรรยาแต่ไม่กล้าเคาะประตูมองโรสอย่ามองฉันจากหน้าต่างโรสมาหาชบานเมื่อคืนนี้สามีของฉันพูดด้วยความหึงหวงอย่างไร้เหตุผลเขาหยาบคายแค่ไหน ABC XYC แชเบิลอธิบายว่าเป็นเพียงข้อตกลงของอังกรูที่พวกเขาทิ้งไว้ด้วยกันไม่ใช่แค่เถียงกับเธอที่เขาจากไปบนถนนแองกรูและกิวซุบซิบกันเรื่อง โรสเขาบอกว่าฉันสงสัยมากเกี่ยวกับ โรสกิวส์บอกว่าฉันโตมากับเธอตั้งแต่เด็กเราเล่นด้วยกันบ่อยแต่แค่คลุมเครือมันไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่อังครูบอกว่าเธอสวยจริงๆเข้าใจดีว่าทำไมคุณถึงใช้ความเฉยเมยที่จะซ่อนความชื่นชมที่มีต่อเธอปราสาทคืนความสงบสุขแชเบิลให้จดหมายแก่โรสในจดหมายที่บอกให้โรสตามหาเขาแต่โรสไม่อยากไปชาบันถามเธอว่าไม่อยากไปปารีสไหมรอยัลควีนแองครูและดุกออฟ กิวส์แต่เธอบอกว่าความหึงหวงของเขาทำให้เธอกลัวถ้าเธอไปเธอมักจะเจอกิวส์ในภายหลังชบาบอกว่าต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิตชาววังอย่าคิดมากวิธีนี้จะทำให้คุณหายใจสะดวกในที่สุดโรสก็ตกลงที่จะหาสามีของเธอเธอไปปารีสเพื่อรวมตัวกับมงเป็นซิเยอีกครั้งเป็นไปตามคาดเธอได้พบกับกิวส์เธอยังได้พบกับเพื่อนที่หายไปนานของเธอน้องสาวของกิวส์กิวส์บอกมอนเพนซียอย่างมีความสุขพระคาร์ดินัลและพระราชินีจะเข้าร่วมในพิธีอภิเษกสมรสทันทีแต่มงเป็นเซียยังคงไร้เดียงสาอย่างสมบูรณ์กลายเป็นน้องสาวของกิวส์ได้กษัตริย์สั่งให้แต่งงานกับบิดาของมงเป็นซิเยกิวส์กลับมาที่ฝั่งของโรสอีกครั้งความสัมพันธ์ของเราในอนาคตจะเป็นอย่างไรพี่สะใภ้พี่เขยหรือลูกสะใภ้ในไม่ช้าคุณพ่อมงเป็นซิเยก็มาพิสูจน์ด้วยว่าเขาโชคดีที่ได้เป็นระบุว่าจะแต่งงานใหม่กับน้องสาวของกิวส์แต่น้องสาวของกิวส์เป็นทุกข์มากเพราะนางต้องแต่งงานกับคนแก่ที่อายุมากกว่าฉัน2 เท่าเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโรสควรพูดกับเธออย่างไรแองครูจับมือโรสแล้วพูดว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการเคลื่อนไหวของการแต่งตั้งกษัตริย์เจ้าหญิงมาโกน้องสาวของเขาก็มั่นหมายกับนัวร์ ด้วยเหมือนลดราคาคงจะดีถ้าเธอยังไม่ได้แต่งงานแองครูสารภาพกับโรสอย่างตรงไปตรงมาแค่อิจฉาสามีของเธอกับชายอื่น อย่ากลัวอย่ากลัวโรสตกใจมากนั่งหายใจคนเดียวที่มุมบ้านแต่กิวส์ปรากฏตัวอีกครั้งเขาบอกว่าใจมีให้เธอไม่เคยเปลี่ยนขณะผู้สามีของเมรีก็มาถึงฉันเห็นกิวส์ดูหมิ่นภรรยาของเขาเร่งรีบทันทีมอนเพนเซียท้าดวลกับกิวส์พวกเขาตีจากในปราสาทไปนอกประตูขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างหาข้อสรุปไม่ได้ดูแคนครูดึงพวกมันออกมาผู้ชาย3คนคนดราม่าแองครูยึดมั่นกับมอนเพนเซีย ว่าผมเกลียดผู้ชายคนนั้นพอๆกับคุณแต่ผมเงียบถ้าคุณทำแบบนี้ต่อไปผมจะตัดหัวแกหลังจากบอกว่าเขาจับมือของโรสและบอกว่าควีนแคทเธอรินเรียกเธอโรสถูกนำตัวไปที่วังของราชินีแคทเธอรินบอกว่าฉันได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับคุณในที่สุดก็ได้พบเธอในวันนี้แต่ผมเห็นว่าคุณมีสองแรงเท่ากันกับคุณจูพิเตอร์และวีนัสพลังเป็นตัวแทนของความยุติธรรมความฉลาด กฎหมายสัญลักษณ์แห่งตัณหาและร่างกายใครจะชนะในที่สุดในเวลานี้ด้านหลังหน้าจอมีเสียงไอสะท้อนกลับมาเธอบอกว่าเป็นลูกชายของกษัตริย์ของฉันมันไม่ฟังเลยป่วยหนักอย่าไว้ใจกิวส์อีกต่อไปเพราะลูกสาวของเจ้าหญิงมากอดก็ชอบเขาเช่นกันกิวส์คนเดิมยังบอกลูกสาวของฉันด้วยว่าเขาชอบมันผู้หญิงชอบฟังอะไรแล้วเขาจะพูดสิ่งนั้นเพื่อยั่วยวนผู้หญิงณจุดนี้เมรีรู้แค่ว่ากิวส์และปรินเซส มาโอเป็นคู่รักไม่ใช่ข่าวลือเธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่ากิวส์เพิ่งจะพูดประโยคเดียวกันไม่เคยลืมเธอแต่เป็นคนแบบนี้เธอค้างอยู่กับที่